ฝันว่าร้องไห้ สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาทำนายฝันแม่นๆ พร้อมเลขเด็ดท้ายคลิปห้ามพลาดนะครับ เพื่อให้การทำนายฝันแม่นยำ ท่านควรตั้งใจให้มีสมาธิ ถึงสิ่งแรกที่ท่านเห็นในความฝันว่าท่านเห็นอะไร ท่านฝันว่าอย่างไร ฝันจะได้แม่นยำมากขึ้น ถ้าท่านฝันว่าร้องไห้ ท่านอาจจะวิตกกังวลใจที่ท่านฝันเช่นนี้ ถ้าท่านตกใจหรือกังวลใจมาก ท่านก็อาจจะสวดมนต์ไหว้พระ ตามที่ท่านศรัทธาจะทำให้จิตใจของท่านสงบและลดความกังวลลง การที่ท่านฝันว่าร้องไห้นั้นทำนายว่าท่านจะได้รับของที่หายคืน หรือว่าท่านอาจจะได้ลาภจากผู้ใหญ่ ถ้ายิ่งท่านร้องไห้มาก หรือร้องไห้หนักเท่าไหร่ โชคลาภที่ท่านจะได้รับก็จะมากเท่านั้น ถ้าท่านฝันตอนดึกสงัดและหลับสนิท ความฝันของท่านจะเป็นจริงภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนหรือสองเดือน แต่ถ้าท่านฝันตอนใกล้สว่าง ความฝันของท่านจะเป็นจริงภายในสามวันหรือไม่เกินสิบห้าวันครับ เลขเด็ดเลขเสี่ยงโชคคือ เลข สอง หก สาม เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด สาม หก เก้า สาม หก หก ตัวเลขทำนายฝันนี้ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละท่านนะครับ ขอให้ท่านโชคดีถูกหวยรวยทรัพย์รับโชคกันทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตาโอ ขอให้ท่านกดไลค์และกด ซับสไครบ์ ให้กับตาโอด้วยนะครับ ขอบคุณครับ